2. กราฟเส้น เป็นกราฟที่แสดงให้เห็นแนวโน้ม หรือสภาพการเจริญเติบโตที่เปลี่ยนแปลงไปตามแกน x นิยมนำมาใช้ในเรื่องของอนุกรมเวลา ตัวอย่างเช่น กราฟเส้นเชิงเดี่ยว เป็นการนำเสนอข้อมูลเพียงรายการเดียว ในการนำเสนอข้อมูลแบบนี้ ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของข้อมูลนั้นๆ จากตัวอย่าง เป็นกราฟเส้นเชิงเดี่ยว ที่แสดงคะแนนสอบวิชาสถิติของนักศึกษาจำนวน 25 คน ดังข้อมูลในตาราง กราฟเส้นเชิงซ้อน เป็นการนำเสนอข้อมูลในลักษณะของการเปรียบเทียบ มีข้อมูลชุดหนึ่ง เป็นข้อมูลราคาเฉลี่ยของหุ้นในแต่ละเดือนของบริษัทก และบริษัทข การเขียนกราฟมีจุดมุ่งหมายเพื่อเปรียบเทียบคู่ข้อมูลระหว่างเดือนเดียวกัน ดังตัวอย่าง จากตัวอย่าง เป็นกราฟเส้นเชิงซ้อน ซึ่งเปรียบเทียบข้อมูลราคาเฉลี่ยของหุ้นในแต่ละเดือนของบริษัทก และบริษัทข ซึ่งได้ข้อมูลมาจากตาราง กราฟเส้นเชิงประกอบ เป็นกราฟที่ใช้แสดงรายละเอียดหรือส่วนย่อยของข้อมูลที่นำเสนอในช่วงระยะเวลาต่างๆกัน ดังตัวอย่าง จากตัวอย่างเป็นกราฟเส้นเชิงประกอบที่แสดงข้อมูลราคาเฉลี่ยของหุ้นในแต่ละเดือนของบริษัทก และบริษัทข กราฟดุล คือกราฟที่แสดงให้เห็นถึงความแตกต่างระหว่างลักษณะของข้อมูลสองลักษณะที่มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกัน เช่น รายรับ รายจ่าย เป็นต้น จากตัวอย่าง เป็นกราฟดุลที่แสดงการเปรียบเทียบรายจ่ายของบริษัทแห่งหนึ่งในปีพุทธศักราช 2550 ถึง 2555